สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถ่ายเกมนะครับ เกมนี้นะครับก็ออกแนวลบนิดนึงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วหน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ หรือจะสคิปไปก็ได้นะครับ เขาจะสอนการสร้างมดลบนะครับ แล้วเราก็ต้องมาสร้างมดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ให้กดไปนะครับ กดตามเขาไปนะครับ แล้วก็รอให้สีเขียวเต็มนะครับ ก็รอตรงนี้ให้ให้เลขตรงนี้เหมือนกับตรงนี้นะครับ ถึงจะกดไปได้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ พอกดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีมดทหารออกมานะครับ แล้วมดทหารของเราก็จะมานะครับ ต้องให้อัปเกรดตรงนี้นะครับ แล้วเราจะสร้างทหารเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สร้างตามใจชอบได้เลยนะครับ มันจะมีถึงลูกน้อง ทหาร หรือ นายทหารนะครับ โดยผมจะเล่นไปให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ เพราะผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับ สำหรับ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมจะเล่นเป็นพาร์ทนะครับ ผมจะเล่นตั้งแต่เกมพวกนี้ผมจะเล่นจนจบเลยครับ กว่าจะถึงด่านบอสด่านสุดท้ายนะครับ
หลอก
นะครับ ถ้ามีแอปเปิลหล่นมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดเก็บไปครับ เพราะว่าจะไปซื้ออุปกรณ์หรือเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้นะครับ
กาก โน้ตบุ๊กกาก
พอท่านชนะนะครับ ก็มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับว่าคุณได้ <coughs> ยี่สิบแอปเปิลแล้วนะครับ ก็ให้กดไปนะครับ
ถอยใหม่เลยเหรอครับ
แล้วมันจะมีด่านหนึ่งด่านสองด่านสาม
ซื้อไว้พร้อมกันสองคู่
งานไปไหน
จนถึงด่าน
ไม่รู้หายไปไหน
นี้นะครับ นี่คือด่านบอสใหญ่นะครับ
ไม่เห็นอยู่บนนี้เลย
เอออยู่บนนี้แหละพ่อใส่กลับมาจากโรงพยาบาลพ่อถอดไว้บนบ้าน พอพ่อขึ้นไปนอนกลับลงมารองเท้าไม่มีแล้ว
ก็ให้กดไปนะครับด่านสอง ก็จะมีปืนใหญ่เข้ามานะครับ ก็ให้เลือกเดินเข้าไปอะไรไปนะครับ ส่วนผมผมจะเอาเกาะปืนใหญ่ แล้วก็ เท้านะครับ มันจะมีช่องแค่สามช่องนะครับ ก็ให้ไปแล้ว ถ้าเห็นใบไม้หล่นมาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเพิ่มใบไม้ให้เรานะ
อุ้ย นี่หนังอะไรเนี่ย
ลูกผู้ชายไม้ตะพด
นางพญาเวตามันจะฆ่าพวกเราทุกคนอยู่แล้ว
ก็เก็บ ใบไม้ไปนะครับ เอาละครับ เราจะเล่นไปจนฝ่า
การเมืองวันนี้นะครับมีเรื่องมีเรื่องที่คุณยิ่งลักษณ์นะครับร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับคดีเรื่องของ
หลายนาทีนะครับ
โครงการรับจำนำข้าวรวมถึงแบเบอร์มา
ค่ะ
ตำแหน่งประธานสภาขับเคลื่อนนะครับ ใช่ครับไปดูอันดับแรกก่อนเลยนะครับการประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับเพื่อเลือกประธานและก็รองประธานปรากฏว่าร้อยเอกพีรพันธ์กันตะได้รับเลือกเป็นประธานสปทแบบไร้คู่แข่งนะครับเช่นเดียวกับรองประธานสองคนที่ได้นะครับก็คือคุณอลงกรณ์พลบุตรได้เป็นรองประธานคนที่หนึ่งและคุณไตรรัตน์ศรีกุลเป็นรองประธานคนที่สองนะครับซึ่งร้อยเอกพีรพันธ์ก็เรียกร้องให้สมาชิกทำงานอย่างเป็นเอกภาพคำนึงถึงการปฏิรูปที่ต่อเนื่องจากที่สปทได้วางแนวทางไว้แต่ต้องรอบคอบไม่ให้เกิดข้อครหานะครับ
เกมขอย้ำอีกทีนะครับเกมนี้ผมจะ อัพเป็น part นะครับ นี่เป็นการสาธิตนะครับ แล้วจะทำต่อต่อไปนะครับจนเกมนี้จบนะครับแล้วจะโหลดเกมใหม่มานะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชี้ว่าจากนี้สปทนะคะจะ ต้องประสานการทำงานร่วมกับสนชอย่างใกล้ชิด เพื่อเดินหน้าการปฏิรูปประเทศ ทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำอีกนะคะว่าให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจกับประชาชนเพราะรัฐบาลต้องสิ้นสุดการทำงานในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามกรอบเวลาค่ะ ส่วนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีแนวทางเช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้เป็นช็อปนะครับ ให้เรา
กับคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปกครอง
เลือกนะครับว่าจะซื้ออะไรดี
หรือว่าคปปหรือไม่ท่านนายกรัฐมนตรีระบุว่าอย่าได้เป็นห่วงค่ะเพราะว่าไม่ได้มีอยู่ไว้เพื่อที่จะปกป้องกันตัวเอง
ส่วนที่เรามีอยู่แล้วก็ให้อัปเกรดนะครับส่วนปืนอันนี้นะครับ นี่ครับดูครับ
หรือว่าครอบงำรัฐบาลชุดต่อไป
นี่คือธรรมดานะครับพอเรากดแอปเปิลเข้าไปแค่นั้นเลยครับ
วันนี้ข่าวพาดหัวอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณผู้ชม มอบทนายความไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ทบทวนข้อเสนอของฝ่ายกฎหมาย ที่เสนอให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจทางปกครอง
อุ้ยขอโทษครับ
อายัดทรัพย์อันเนื่องมาจากความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว โดยที่ยังไม่มีคำตัดสินทางอาญาทางคดีนะครับเรื่องนี้นักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านก็ยืนยันว่าเป็นความเข้าใจผิด เพราะคดีนี้เป็นความผิดตามพรบความรับผิด
คุณก็เข้าไปนะครับแล้วก็กดที่ Apple นะครับ
ทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่การใช้อำนาจพิเศษซึ่งหากคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมให้ไปร้องต่อศาลปกครองนะครับ
<coughs> แล้วมันจะอัปเกรด เป็นปืนกลใหม่นะครับ
มาถึงข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
ครับ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะโดยมีหลักการเดิมนะคะสนับสนุนกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็รายได้ปานกลางให้สามารถกู้เงินจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก็ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอันนี้คือการสาธิตนะครับ และ part หนึ่งจะออกมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
โดยมีวงเงินโครงการประมาณหนึ่งหมื่นล้านบาท เริ่มตั้งแต่วันที่
บ๊ายบายครับ
สิบเก้า